สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่อง macbook pro นะครับตัวนี้โมเดล เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับก็เครื่องนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเนี่ยเปิดติดนะครับ เปิดติดแต่ว่า ตัว ตัวแบตเนี่ยชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เข้าเนี่ยก็เลยทำให้เครื่องเนี่ย ใช้งานแล้วก็แบตหมดแล้วก็ดับนะครับเวลาเสียบชาร์จเนี่ยขึ้นไฟเขียวอย่างเดียวนะครับไฟส้มไม่ขึ้นนะครับเราดึงอะแดปเตอร์ออกเนี่ยก็จะเครื่องดับนะครับผมก็ตัวนี้ แก้ไขในส่วนของชุดตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับ ไอ ซี ชาร์จแล้วก็มีตัว R ยืดด้วยนี่นะครับหน้าตาตัว ไอ ซี ชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูอาการเบื้องต้นนะครับก็เครื่องนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตเองนะครับเปลี่ยนแบตแล้วทีนี้เครื่องมันไม่ได้ใช้นานนะครับ มันเปิดไม่ได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมมา test ให้ดูกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้อาการเป็นไงนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ MagSafe หนึ่งนะครับตัวนี้จะใช้ MagSafe หนึ่งเดี๋ยวลองเสียบมันดูนะครับ ปึ๊บ อ่าไฟเขียวขึ้นนะครับ ไฟเขียว แล้วก็ตัดส้มนะครับตัดส้มคือเครื่องชาร์จนะครับแต่อาการก่อนหน้านี้คือเปิดติดนะครับแต่ว่าไฟเขียวขึ้นค้างนะครับไม่ตัดส้มนะครับผมตอนนี้ก็ แบต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัว ดี ซี Power นะครับว่าเครื่องเนี่ยกินกระแสเท่าไหร่นะครับ เครื่องก็กินกระแสอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับก็ปกตินะครับผมแบตใกล้เต็มแล้วเครื่องก็จะไม่ได้กินกระแสเยอะนะครับก็ชาร์จเข้าอยู่นะครับอาการเดิมก็คือเครื่องกินกระแสอยู่ไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับขึ้นอยู่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด นะครับพอดึงอะแดปเตอร์เนี่ยเครื่องก็ดับนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ซ่อมผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากร้านนิดนึงนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่อง macbook notebook นะครับเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับสามารถส่งทาง Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมหรือแก้ไขได้นะครับผมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์แล้วก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์แล้วก็สามารถทักสอบถามมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคานะครับการจองคิว รายละเอียดการซ่อมนะครับผม แล้วก็สาขาที่ใกล้กับลูกค้าที่สุดนะครับผมตอนนี้ทางร้านมีแปดสาขาแล้วนะครับผมก็ สำหรับนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆในเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับ